พวกเรา AF นะครับวันนี้นะครับเราจะมาขายกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าผ้านะครับ
สวัสดีครับ กระเป๋า ฮะ
รายได้เราจะช่วยประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งเกิดภัยธรรมชาตินะครับโดนสึนามิไปนะครับความเสียหายก็ค่อนข้างเยอะมาก
ญี่ปุ่นครับผม เชิญครับ ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับพี่อ๊อฟครับผม
ราคา 350 บาทเท่านั้นครับผม
กลัวไม่เห็น350 บาทนะครับเดินกันเข้ามานะครับเรามีหลายใบมากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ
ฮะ
350 บาทเองนะฮะเราจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ละลายสวยด้วยนะ
สวยด้วยโชว์
นี่
นี่
ช่วยเหลือญี่ปุ่นนะ
ฮะ Fighto Japan นะครับ วันนี้ก็มีน้องโบสาวิตรีสาวิพักษ์มานะครับเอาไม่ใช่ ได้เลยนะครับใครจะซื้อเข้ามาเลยนะฮะ350 บาทเท่านั้นนะครับเรามาช่วยเหลือ Japan กัน
เนาะ
แล้วก็มีน้องๆจาก
ครับ ลาซิสต้า
ลาซิสต้าด้วยจากบทเพลงคนไม่ดีต้องมีสักคนที่จะต้องไป
มีน้องแอร์ ไปไหน
และน้องอ๊อฟด้วยนะครับผมและคุณอ้อยไม่เกี่ยวคุณอ้อยไม่เกี่ยว
แล้วมีตีกับ
เดี๋ยวมีน้องตีวิวิทย์นะฮะ
น้องบอส
น้องบอสด้วย F7 นะครับ
ครับ
350แล้วแต่บริจาคได้เลยนะครับจะให้เยอะก็ได้นะครับแต่ขอบอกว่าไม่มีทอน ไม่มีทอนครับก็อย่างนี้ไงก็2ใบ700ใช่ไหมก็ไปหารกับเพื่อนมา หรือว่าที่เหลืออยากจะบริจาคก็ได้นะครับ
ด้านนี้มีนะครับทางด้านนี้มีทางนี้นะครับผม
พร้อมลายเซ็นนะครับใครอยากได้ลายเซ็นก็ได้เลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ไหนอ่ะ500เลยเหรอครับ โอ้โหน้ำใจดีงามมากเลยคุณพี่ครับไม่น่าเชื่อ โอ้โหเซ็นด้วยได้ครับเอาลายไหนอะไรนี้ก็สวยดีผู้หญิงดี ผู้หญิงดี มี Fighto Japan ด้วยขอปากกาใหม่ได้ไหมฮะ
ปากกานี่ครับผม
เดินเข้ามานะครับเรามาช่วยประเทศญี่ปุ่นกันนะครับเราจะหารายได้นะครับ